สำหรับวิธีการในการตัดต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปถ่ายคลิปวิดีโอมาก่อนนะครับ ซึ่งก็คือคลิปที่ทำท่าทางนะครับ คล้ายๆกับแบบว่าเรากำลังหยุดฝนได้อยู่นั่นเอง เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเปิดเข้าแอป kinemaster กันได้เลย กดสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็น 16:9 หรือ 9:16 ก็ได้ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆถ่ายคลิปมาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับสำหรับของผมจะเป็นคลิปแบบแนวตั้งนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาเสร็จเราก็ไปเลือกคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นก็กดเลือกไปเลย จะมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการนะครับ ทิ้งไป กดตัดซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงท่อนหลังแล้วก็ กดตัด ขวานะครับ ออกไปแบบนี้ ก็จะได้ชิ้นงานมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราไปกด Layer นะครับ แล้วก็กด Media แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ฝนตกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดใช้งานกัน กดเข้าไปเลยครับแบบนี้ แล้วก็กดขยายเต็มหน้าจอนะครับ กดไป จากนั้น เลือก Chroma Key ครับ กดเปิด เปลี่ยนสีหลักนะครับ ให้เป็นสีเขียวเข้ม กดติ๊กถูกไป แล้วเราก็ปรับขนาดนะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้ประมาณ 30 ข้างบนก็ประมาณนี้นะครับ 70 30 แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวกรองสีนะครับ เลือกพื้นฐาน แล้วเราก็ไปเลือกเป็นขาวดำนะครับ กดไป นี่นะครับ จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ลองกด play ดูก่อนนะครับ เนี่ย ถ้าเราดูแล้วมันยังไม่ค่อยโอเคนะครับ เราก็สามารถตัดคลิปนะครับ ได้อีกนิดนึง เพื่อให้ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันแสดงผลได้พอดีนะครับ ลองกด play ใหม่ดู ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ ฉากเขียวนะครับ ซ้อนกัน ซึ่งผมลองซ้อนดูแล้ว ถ้าซ้อนแบบตอนนี้เลยเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องกด Export ไปก่อน1ครั้ง ซึ่งตรงนี้นะครับเราเลือกเป็นแบบขนาดสูงสุดเลยนะครับ เพื่อให้ไฟล์ที่ได้เนี่ยมันไม่เสียคุณภาพนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะ Export แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าไฟล์ขนาดมันเล็กนะครับ แค่ 40 เมกเท่านั้นเอง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป Export งานใหม่กัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดชิ้นงานใหม่เลย เลือกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จเราก็เลือกไฟล์ที่ Export ล่าสุดมาเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ แล้วเราก็กด play ดูก่อน เนี่ยแล้วจังหวะที่ มือนะครับยกขึ้นเราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ฉากเขียว กดเข้าไปเลยแล้วเราก็กดฉากเขียวตัวที่2นะครับแบบนี้กดเต็มหน้าจอเหมือนเดิม จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรง chroma key นะครับกดเปิด แล้วก็เปลี่ยนสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวเข้ม จากนั้นก็ปรับเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ เราก็ปรับย้ายสีเขียวนะครับมันชัดจนเกินไป และจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนนะครับตรงตัวกรองสีนะครับเหมือนเดิม กดพื้นฐานนะครับแล้วก็ไปเลือกเป็นขาวดำ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดติ๊กถูกแล้วลองกด play ดู นี่นะครับ ตรงช่องว่างตรงนี้นะครับเราสามารถขยับ สีเขียวนะครับเข้าไป เอฟเฟกต์ตัวที่2เนี่ยเพื่อให้มัน smooth ขึ้นนะครับกด play ดูใหม่ครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ และจังหวะที่มือลงเนี่ย นี่นะครับ เราก็ ตัดนะครับตัดออกเลย กดตัดนะครับตัดไปเลยแบบนี้ แล้วก็กด Export เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถซ้อนฉากเขียวได้ กด Export ไปเลยครับเหมือนเดิม40 เมก แล้วเดี๋ยวเมื่อเราได้ไฟล์นะครับเราก็นำไปเปิดโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ เอาไฟล์นั้นนะเข้ามาแล้วก็ไปแทรกฉากเขียวซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นฉากที่ฝนร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับกดเข้าเหมือนเดิม แล้วก็เลือกไฟล์ที่เรา Export นะครับ เหมือนเดิมเลยแบบนี้กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วเราก็ไปดูจังหวะที่มือนะครับกำลังจะวางลงตรงนี้นะครับ เราก็กด Layer นะครับกด Media แล้วก็ไปที่ เอฟเฟกต์ฝนตกเหมือนเดิมนะครับนี่กดเปิดเต็มจอนะครับ เราก็ไปปรับเหมือนเดิม Chroma Key ตรงนี้นะครับก็ปรับสีเขียวเข้มเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็เหลือสักประมาณ30นะครับตรงนี้ก็70ประมาณนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงตัวกรองสีเป็นพื้นฐานแล้วก็18กดติ๊กถูกไปแล้วก็ play ดูนะครับว่าโอเคหรือยัง นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็กด Export ได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราก็สามารถนำตัวคลิปเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะยุ่งยากหน่อยครับเพราะว่า Export หลายครั้งเนื่องจากว่า ลองทดลองแบบ ซ้อนตัวฉากเขียวแล้วนะครับมันไม่สามารถทำได้จริงๆถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด คลิปเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ